ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งสวนหญ้าของคนเลี้ยงวัวครับ วัวสามตัวครับ ปลูกหญ้าประมาณไร่ครึ่ง กำลังงามครับ เกี่ยวให้กิน สามตัว ปลูกประมาณสองไร่มันจะพอดีจะเพิ่มเพิ่มอีก ครึ่งไร่มันก็จะกินแบบสำบายเลยครับ บ่ต้องไปหาเกี่ยวหม้องอื่นครับ อืม ปลูกได้ละสามปีสี่ปี ปีที่สี่นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาเบิ่งงัวต่อนะครับ เดี๋ยวนี้กระแสงัวแดงมาแรงครับ ครับ มีอยู่สามตัว ยืนเบิบเบอเบิ่ง กระแสงัวแดงมาแรงครับ ไผมีงัวแดงช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับ น้ำขึ้นให้รีบตักเลยครับ บ่รู้ว่ากระแสมันจะลงยามใด ตอนนี้ไผมีฟ้าวขายผมว่าดี แต่ว่าข้าวติล่ะ รอฝนอยู่นี่แฮ่ง สวนหญ้า ตัวนี้ก็สวนพริกเก่าเอาไว้เลี้ยงวัว งัวแดงของคนเลี้ยงวัวนะครับ ยังบ่เปิดราคาครับ ฟังกระแส มันมีแค่สามตัว มี ทองกับปีศาจแดงครับ ไปห้าเดือนครับ หางยาว แดง นี่ครับลูกสาว ได้สิบเอ็ดเดือน เกือบขวบปีครับ ต้องเอาแดงไว้ก่อนครับ เพราะว่ากระแสงัวแดงกำลังมาแฮง ที่ก็เอาไว้เป็นแม่บอกครับ อ่าฝนไอ้ฝน ฝนได้ ครับ หางยาวครับ อันนี้เรา เบื้องหลัง เบื้องหาง กกหาง สำคัญกับฝ่ามือเลยครับ หางใหญ่ ยังบ่เปิดราคาอีกตัวครับ ยังเอาไว้อยู่ ยังมีสามตัวตอนนี้ท้อง เจ็ดเดือนครับเฉลี่ยหน่อยครับ ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับ อ่ะองุ่น อิ่มแล้วลูก หืมอิ่มแล้วองุ่น เออ มีกระทองกับ จูเนียร์ ได้เจ็ดเดือน อ่า พากันยืนบนกล่องเลยเหรอหืม เออ เออตอนนี้ซื้อน้ำฝนครับฝน ตอนนี้ซื้อหนูดาวครับ นี่นะครับ งัวของคนเลี้ยงงัว ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ